สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพามาดูเป็น Compact Car นะครับ จากค่าย Honda เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยเป็น Honda HR-V นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.8 RS ครับ ปี 19 จดทะเบียนปี 20 ครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ ไมล์น้อยมากๆด้วยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยเป็นรุ่นท็อปสุดของตัว HR-V เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพเป็นยังไงและมีออปชันอะไรบ้างนะครับ ภายนอกเลยเนี่ยที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนอย่างของลายแม็กครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะครับ เหมือนจะเนี่ยครับ จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะครับ แล้วก็คิ้วล้อนะครับ แล้วก็ลิ้นหน้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ ลูกค้าเดิมขอคืนนะครับ เดี๋ยวเราจดทะเบียนให้ใหม่ มาดูสภาพครับ ตัวนี้ก็แต่งเป็นแบบขาวดำนะครับ นี่กระจกเขาแต่งเป็นสีดำมาครับ ภายในเป็น two-tone นะครับ สีดำแดง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ภายในก็สวยครับ มีในส่วนของลิ้นหลังสีดำนะครับ มาให้ด้วย เนี่ยครับ แล้วก็เป็นโลโก้ RS นะครับ เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ ตัวนี้จะได้ส่วนของนี่ด้วยครับ Sunroof นะ ค่อนข้างใหญ่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ มาดูด้านท้ายก่อนนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ มีออปชันเพิ่มเติมก็คือในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับ พื้นที่วางสัมภาระด้านหลังนี้ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีถาดมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตดูด้านล่างนิดหนึ่งสะอาดมากเลยครับรถสภาพป้ายแดงเลย ตัวนี้เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยครับ จะเป็นชุดแม่แรงนะครับ แล้วก็ช่องใส่ของนะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้สภาพเดิมๆครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เดิมจริงๆไม่มีชนเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงโครงสร้าง เนี่ยครับน็อตนะครับ ไม่มีรอยไขนะครับมีรอยเม็ดอาร์คนี่เรียงกันมาเลยครับ ครับ ด้านซ้ายครับ ด้านขวา สภาพมาสวยๆครับคันนี้ ภายในสวยจริงๆเดี๋ยวนี้ผมมาลองพับให้ดูก่อนครับมือเปิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคือตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษครับ ภายในเนี่ยของเขาจะเป็น two-tone ดำแดงนะครับ มีหนังก็อยู่ในสภาพสวยครับ ไม่มีรอยถลอกฉีกขาดครับ ฟองน้ำแน่นๆเลย แผงข้างก็ทำเป็น two-tone ครับ เป็นหนังนะครับ ตัวนี้เป็นหนังดำนะครับ ตรงนี้หนังแดงนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงครับ ตัวนี้ก็คือถ้าอย่างที่เมื่อกี้ผมจะเรียนนะครับ ก็คือสามารถพับเบาะไปได้นะครับ แล้วเบาะตัวนี้คือเขาดีคือเขาเนี่ยดีไซน์เขาคือพับมาเนี่ยเรียบเลยนะครับ เสมอกับพื้นหลังเลย ถ้าสมมุติเราจะเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็มีที่เท้าแขนมาด้วยครับ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน ตัวนี้ก็เป็นกุญแจ keyless นะครับกดเปิดปิดล็อกจากตรงนี้ได้เลยครับ ไปแผงข้างนะครับ เป็นหนังดำนะครับสลับกับสีแดงนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับออโต้คู่หน้านะครับผู้โดยสารด้านข้างและคนขับนะครับ ตัวนี้กระจกหูช้างมองข้างนี่ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้ไล่มาก็โหมด Eco Mode นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะนิดนึง ครับ สภาพเบาะนี่ปีกเบาะเนี่ยผมชอบให้ดูนี่แน่นๆเลยนะครับฟองน้ำยังแน่นๆอยู่เลยครับตัวนี้มี side airbag ให้ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยของเขา ด้านคนขับนี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านคนนั่งให้นิดนึง ด้านคนนั่งยังเป็นปรับมืออยู่นะครับปรับไฟฟ้าด้านคนขับครับผม คอนโซลหน้านะครับเป็นสี two-tone นะครับตรงนี้เป็นหนังแดงเป็นหนังนะครับเป็นยางครับ แดงเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงครับ พุชสตาร์ทนะครับตัวนี้ ไมล์อยู่ที่ ขออนุญาตดูไมล์นิดนึง ดูตรงไหนเอ่ยขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ อ๋อโอเคขึ้นแล้ว ไมล์อยู่ที่ 54,600 ครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับเข้าศูนย์ตลอดคันนี้ไมล์น้อยครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูอย่างอื่นผมอยากให้ดูนี้เดี๋ยวลืมไปเนี่ยครับตัวพิเศษตัวนี้ ในส่วนของ Sunroof ครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับกินเนื้อที่ไปถึงผู้โดยสารด้านหลังเลย ครับกว้างเลยครับตัวนี้ แต่ในส่วนของกระจกเนี่ยจะในส่วนของด้านหน้าครับเขาจะพับไปได้ครึ่งเดียวครับผม ขอ อนุญาตปิดนิดนึง ตัว RS ที่ได้มานี่คือออปชันนี่เพิ่มเติมจากตัวธรรมดานี่ค่อนข้างเยอะนะครับ มาไล่กันต่อ ในส่วนของ front นะครับตัวนี้ก็ เดิมๆจากโรงงานครับไม่มีอะไรมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ เมนูที่ให้มาก็ทั่วไปครับเป็น FM USB นะครับ Bluetooth ครับผม ไล่ลงมานะครับแอร์นี่เป็นระบบสัมผัสนะครับแสดงหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลนะแอร์ระบบออโต้นะครับ เนี่ยครับเป็นระบบสัมผัสครับผมตรงนี้ก็ push start นะครับ ไล่ลงมาเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้มีเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับพร้อมเบรกโฮมาให้ด้วย ขยับมาก็เป็นที่วางแก้วนะครับตัวนี้ตัวกั้นนี่พับได้นะครับเผื่อบางทีแก้วเราตื้นเนี่ย ครับเราก็เอาตรงนี้ไปเหมือนเป็นแบบที่วางนะครับ ถ้าเป็นแบบพวกแก้วกาแฟร้อนเนี่ยมันจะตื้นหน่อยก็พับตรงนี้ลงไปได้ครับ เก๊ะคอนโซลกลางเล็กๆครับตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับแต่ตรงเนี้ยผมดีอย่างหนึ่งตรงที่ตรงเนี้ยมันสามารถเลื่อนมาได้ด้วยไว้เท้าแขนได้นะครับ ครับผม เราไล่มาก็เก๊ะคอนโซลใต้คอนโซลนี่ค่อนข้างกว้างครับ ช่องแอร์นี่เขาดีไซน์มานี่คนนั่งหน้านี่น่าจะเย็นได้เรื่องครับ3ช่องเลยเต็มๆครับผมเนี่ยให้ดูสภาพคอนโซลครับ สภาพสวยๆเลย ไมล์น้อยครับ มือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุดเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยครับพวงมาลัยก็มีให้ระบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียง cruise control นะครับผมมีระบบไอ้นี่ เนี่ยครับ paddle shift ให้ด้วยนะครับบวกลบ อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ สามารถใช้ระบบ paddle shift ได้ด้วย อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะ เดี๋ยวผมลองดูถ้าตอนขับมันจะได้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าจอดอย่างเงี้ยจะได้ไหม ครับผม คือ ตัวนี้มันมีปุ่มกดครับดูด้านข้างได้ แต่ว่าเวลาถ้าวิ่งอะครับ พอเวลาเราวิ่งปุ๊บอะแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยครับ เวลาเราขับเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจอด้านซ้ายเนี่ยครับตรงเนี้ย เขาจะมีปุ่มๆเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นกล้องเนี่ยครับมันจะขึ้นโชว์มาให้เราเลยครับอัตโนมัตินะทางด้านซ้ายมือครับว่ามีรถด้านข้างไหมซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่ดีนะครับในตัวอื่นผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็มีใน HRV เนี่ยมีอยู่เพราะเมื่อกี้ได้ลองขับดูแล้วลองใช้ดูมันมีเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยเราตีไฟเลี้ยวปุ๊บกล้องมันจะตัดมาให้เลยขึ้นมาที่หน้าจอให้อัตโนมัติเลยเผื่อบางทีมุมอับสายตาครับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นได้จากกล้อง โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับเดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝากระโปรงกันก่อนนะครับพวกสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยปั๊มต่างๆคมชัดนะครับ รถสภาพไม่มีชนอยู่ครับเดิมจริงๆครับคันนี้เนี่ยพวกเนี้ยน็อตฝากระโปรงเนี่ยครับ ไม่มีรอยไขครับ นะครับพวกหมุดพลาสติกอะไรเนี่ยยังไม่มีรอยงัดรอยอะไรเลยครับ ในส่วนของ คานหน้านะครับนี่ครับ รอยปั๊มนะครับรอยเม็ดอาร์คนี่คมชัดเครื่องนี่ก็สภาพแห้งๆครับไม่มีรอยคราบน้ำมัน สีแต้ม mark ต่างๆจากโรงงานนะครับยังอยู่เลยตัวนี้ครับ ใหม่จริงครับไมล์แค่50,000เอง ได้ตัวท็อปด้วยครับ มองหา HRV อยู่นี่ถ้าพอขยับงบได้นะครับลองมาดูคันนี้นะครับ ได้ออปชั่นต่างๆที่ไปค่อนข้างเยอะและภายในได้เป็น two-tone แดงนี่นะครับสวยจริง ครับ สำหรับ Honda HR-V นะครับ 1.8 RS ปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับไมล์แค่ 50,000 เองคันนี้เราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 849,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือ 2 อยู่นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับจะมีรถสวยๆนะครับใหม่ๆมาลงให้ดูอยู่เสมอ หรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ